กลยุทธ์ระดับองค์กรของการบินไทย กลยุทธ์ที่ใช้ หนึ่ง กลยุทธ์การฟื้นฟูและปรับโครงสร้างองค์กร สอง กลยุทธ์การเติบโตเชิงเครือข่ายและพันธมิตร สาม กลยุทธ์การขยายรายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวข้อง สี่ กลยุทธ์การปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินการ ห้า กลยุทธ์การสร้างภาพลักษณ์และนวัตกรรมบริการ หก กลยุทธ์ความยั่งยืนและเทคโนโลยีดิจิทัล วิเคราะห์ของแต่ละกลยุทธ์ต่อองค์กร
วิเคราะห์ผลของแต่ละกลยุทธ์ต่อองค์กร กลยุทธ์ฟื้นฟูและปรับโครงสร้าง เนื้อหา การลดต้นทุนปรับเส้นทางการบิน และปรับโครงสร้างหนี้ ผลที่เกิดขึ้น เพิ่มสภาพคล่องทำให้องค์กรกลับมาดำเนินงานได้ แต่ต้องรักษาขวัญพนักงานและภาพลักษณ์ สรุปเชิงกลยุทธ์ เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดในช่วงหลังวิกฤต เพราะเป็นพื้นฐานให้ทุกกลยุทธ์อื่นเกิดผลได้ กลยุทธ์เติบโตผ่านพันธมิตรและเครือข่าย เนื้อหา การเป็นสมาชิก และจับมือสายการบินอื่น ผลที่เกิดขึ้น เพิ่มการเชื่อมต่อเส้นทาง เพิ่มรายได้ระยะยาว และสร้างความแข็งแกร่งระดับโลก ข้อควรระวัง ต้องเลือกพันธมิตรที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดอิสระทางกลยุทธ์ กลยุทธ์กระจายรายได้ เนื้อหา พัฒนา เอ็ม อาร์ โอ ซ่อมบำรุง และทัวร์ท่องเที่ยว ผลที่เกิดขึ้น ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพารายได้ตั๋วโดยสารเพียงอย่างเดียว ประโยชน์ สร้างรายได้ใหม่และโอกาสขยายธุรกิจระยะยาว
กลยุทธ์ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ
เนื้อหา
ใช้เครื่องบินรุ่นใหม่ประหยัดน้ำมัน และระบบดิจิทัลอัตโนมัติ ผลที่เกิดขึ้นลดค่าใช้จ่าย เพิ่มกำไร และปรับปรุงคุณภาพบริการ ผลต่อองค์กรทำให้แข่งขันได้ในตลาดราคาสูงและราคาต่ำพร้อมกัน กลยุทธ์สร้างความแตกต่างและภาพลักษณ์ เนื้อหา นำเสนอเอกลักษณ์บริการแบบไทยบนเครื่องบินและอาหารไทย ผลที่เกิดขึ้นทำให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ สร้างความภักดี และดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ ผลต่อองค์กร เพิ่มมูลค่าแบรนด์ แบรนด์ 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 และความได้เปรียบเชิงคุณค่า กลยุทธ์ความยั่งยืนและเทคโนโลยีดิจิทัล เนื้อหา ใช้เครื่องบินประหยัดพลังงาน ปรับ ปรับ ใช้ระบบ ใช้ระบบ ออนไลน์ ออนไลน์ เช็คอินและอินและ Omnichannel ผลที่เกิดขึ้น ลดการปล่อยคาร์บอน ตอบโจทย์ อี เอส จี และยกระดับภาพลักษณ์บริษัท สมัยใหม่ สมัยใหม่